สวัสดีเจ้าค่ะ ยามสายๆ ชีวิตดีดีกานิกาก็มีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้พี่ๆและเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สวนกักโก้ กักโก้ก็แปลว่าโรงเรียน สวนนี้ก็เก็บกิ่งเก็บอะไรเรียบร้อยแล้ว สวนนี้ก็มี100 กว่าต้น ตัดไปบ้างอะไรไปบ้าง แต่ตอนนี้จะมาปลูกเสริม ต้นที่ตัดไปเอาก้ามันมาลง ปีนี้ลงอีก60ต้น แต่กว่าจะได้ผลก็นู่นน่ะอีก4 ปี แล้วก็เก็บกิ่งอะไรเรียบร้อยแล้ว ที่อยู่ตรงกลางนู่นที่เห็นเป็นขยุ่มขยุ่มอ่ะ อันนั้นน่ะ เตรียมรอเผาวันมีเวลาว่างกับแดดดี ส่วนนี้ขอนไม้ตั้งแต่ปีที่แล้ว คนที่เขามาเอาเขาก็เลือกเอาท่อนที่ว่ามันไม่เป็น เชื้อโรคหรือผุพังมากไป แต่เมื่อวานไปทำสวนที่ แฮกกุมังอ่ะ ก็เรียงขอนไม้ไว้ตาม ท่อนของเขาอ่ะเนาะ เขาจะได้มาหยิบเอาไปง่ายๆ เดี๋ยวเดือนหน้าก็คงได้เห็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอเวลามีลูกมา พอเขาผลิดอก ออกเกสรมา มีลูกมาเงี้ย ก็จะย้อยลงมา กิ่งมันเหนียวมาก เนี่ยกานิกาก็เพิ่งมาถึงสวนนี้ คือมาสวนนี้ก็มาเริ่มทายาเนี่ย ไล่ไปนู่นน่ะ มีทั้งหมด9สวน แต่ละสวนน่ะ มันก็มี50 30ต้น มันอยู่ที่พื้นที่สวนเล็กสวนใหญ่ สวนนี้เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วก็มาเก็บกิ่ง แล้วก็เอาสัมภาระมาวางกองไว้ อันนี้ก็คือเต็นท์ที่พักผ่อนเข้าไปนอนพักอะไรได้ แต่ว่า คุณชาย ก็สมบัติเยอะ เก็บอะไรก็ยัดเข้าไปเลยนะ เดี๋ยวก็ต้องมาทำความสะอาด มาระเบิดยาเผื่อมีแมลง ไอ้มดมันมีแน่นอน ขอโทษนะ รถคันนี้ก็ สีแดงก็รถพ่นยาใส่เติมยาผสมกับน้ำแล้วก็พ่นยาแอปเปิลที่สวนจะไม่ได้พ่นยาเยอะ ปลอดสารพิษ แล้วถ้าเกิดเรารดน้ำมันฝนไม่ตกเราก็ เอาน้ำใส่ไปในรถคันนี้ แล้วก็ พ่น หรือฉีดมันมีสายยางฉีด แล้วก็รถอีแตนคันนี้มันเป็นรถเก่าเนี่ยที่เห็นน่ะกันชอบขับคันนี้มันเข้าเกียร์แบบง่ายทีเดียวมันไม่ต้องมี หลายระบบ อันนี้รถรุ่นเก่าค่ะ สไตล์เดียวกันแหละแต่เพียงแต่ว่ามันปรับเปลี่ยนเกียร์3กระทอก4กระทอก เกียร์ข้างบนน่ะ ไอเกียร์ก็เกียร์ว่างเกียร์อะไรก็เหมือนเดิมอะแต่ว่ามันทำเกียร์ข้างบนว่าถ้าเกิด เราไม่นั่นเกียร์ไปแล้วรถมันก็ไม่วิ่งต่อให้เราสตาร์ทเหยียบคันเร่งไงก็เหอะ เห็นไหม ต้นเนี้ยก็ปลูกมาเข้าปีเนี้ย ปีที่3เขาก็ให้ลูก เนี่ย ให้ลูกแต่ลูกมันยังเด็กเล็ก แล้วก็ต้นนึงก็ทิ้งไว้ไม่กี่ลูกหรอกมันออกมาเป็นร้อยลูกกันแหละแต่ว่ามันก็เหลือจริงๆแล้วเวลาเราคัดมันอะไรมันเรา เด็ดปีมันทิ้งเงี้ยมันก็เหลือประมาณไม่ถึง10ลูก พอมันจะโตนก อีกามันก็มาจิกหนอนมันก็มาชัย ส่วนนี้ก็มีหลายพันอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายไปก็ มันก็ไม่มีใบมันไม่มีดอกเกสรออกมาใช่ไหม เดี๋ยวประมาณเดือนหน้าวันที่20กว่า บานสะพรั่ง ถ้าเกิดอากาศดีแบบนี้นะมันอยู่ที่ท้องฟ้าอากาศด้วยมันจะออกเร็วก่อน2อาทิตย์แต่ถ้าอากาศมันเย็นจัดก็เลื่อนไปอีก2อาทิตย์แบบนี้ เดี๋ยวเดือนหน้าแน่นอนซากุระออกแต่บางที่ก็ออกแล้วก็มี อยู่ที่พื้นที่อยู่ที่อากาศ เนี่ย อันนี้ก็แค่แบบชมวิวไปก่อนแล้วกัน จริงๆอะกานิกามีภาพหมดแล้วตั้งแต่ขั้นตอนทำทีแรกแบบนี้แหละแล้วก็ตั้งแต่มันเป็นลูกเล็กๆเท่าลูกเม็ดมะยมแล้วก็ใหญ่เป็นลูกเท่าเม็ดพุทรา สนุกตอนนั้นนะตอนเรามาเด็ดลูกทิ้งตัดลูกทิ้งแบบนี้ แล้วก็มีตอนขั้นตอนเก็บมีพนักงานเก็บ มีวิธีการแพ็คการ คัดลูกคัดไซส์ ไซส์ S S มี 3S ด้วยนะ เท่าลูกพุทราแขกบางคนชอบกินคำหนึ่งหมดอะไรเงี้ย แล้วก็มีไซส์ M ไซส์ L แล้วก็มี 2L แล้วก็มี 3L ลูกหนึ่งเกือบโลอ่ะ ประมาณ 6-7 ขีดอะไรเงี้ยอยู่ที่เราจะเอาไว้อะมัน กินกี่วันถึงจะหมดอะมันใหญ่มากอะเท่ากับ หัวเด็กที่เพิ่งเริ่มคลอดอะไรแบบนี้ขอโทษนะ ประมาณนั้นอะ และที่สวนก็มีต้นอสปาร่ามันขึ้นมาโดยเองธรรมชาตินกมันคาบเมล็ดมาจากไหนก็ไม่รู้มันก็มาโป้ยหล่นเต็มเราไม่มีเวลาดูแล สวัสดีนะคะคลิป นี้ ถ้าKannikaมีเวลาว่างอาจจะหาคลิปที่ว่าสวยๆมาถ่ายให้ดูหรอกแต่ว่ามันไม่มีเวลา โอเคนะคะ